สวัสดีครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้สุคน มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนพิมาย งวด วันจันทร์ที่29พฤษภาคม2566มื้อวันศุกร์หันก็ ลาวพัฒนาก็ออก เลขบนก็ออก67เลขล่างก็ออก46เอามาเบิ่งไปนำกัน แนวทางลาวพัฒนาเซียนพิมาย วันจันทร์ที่29 2566ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนพิมาย บนล่างวิ่งลูด
ไม่เบียร์เหรอ เอาไปกิน
บนล่างวิ่งลูด
นี่มันของหนูนะเนี่ย
0 1บนล่างวิ่งลูด0กับ1
เอาไปเก็บ โอ้ย ของกู มันน้อยแล้ว
จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 0 5 0 6 0 7 05 06 07 15 16 17 ตัวกันตัวร่อง 5 6
เป็นอัตโนมัติ
5 7ตัวกันตัวร่อง
ถ้าลงกระเป๋าด้วย มันจะออกมาเป็น กระเป๋าพิเศษ
05 06 07 15 16 17พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เซียนพิมายวันจันทร์ที่29บนล่าง วิ่งลูด0กับ1บนล่างวิ่งลูด0กับ1
กระเป๋าเนี่ย
ถ้าจับคู่ก็มี05 06 07 15 16 17 65เอ้ย56 57เพิ่นก็เน้นให้อยู่ที่ติด0ติด1ก็คือ05 06 07 15 16 17ตัวกันตัวร่องก็คือ56 57 ก็อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวด้วย ทั้งหมดก็มี8คู่ ทั้งหมดก็มี8คู่ แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ก็ขอบคุณเซียนพิมายหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา วัน จันทร์ที่29พฤษภาคม 2566วันแรกเนี่ยละ2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดเขาก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่าน
พัดลมใหม่
วันแรก2 ทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่องๆแห่งสุผู้สุคน
พัดลมใหม่ด้วย
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ
โทรศัพท์พัดลม ไอโฟน
เอาก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
พี่เพชรหมูมาหา
พี่น้องพิจารณาเบิ่ง ศูนย์นี่หนามาอยู่ศูนย์นี่ งวดนี้ศูนย์นี่ หนามา